ครับก็สวัสดีครับเพื่อนที่น่ารักนะครับ หรือชาว FC ทุกท่านนะครับ ครับเช่นเดิมนะครับพบกับอ๊อด สมจิต ดิษภักดี หรือเป็น KTO Academy เก็บความรู้นะครับเทคนิคการทำงานในรูปแบบของงานม้วนหรือครับทำลอนนะครับ ความหมายก็คือ 1 เราใช้เป็นหลอดลอนหรือกึ่งของ cooling อันนี้ก็คืองานทำงานส่วนการที่เราจะม้วนได้ งานสระก็คือสระรับเป่าหรือไดร์ให้แห้งก่อนนะครับ ส่วนการม้วนบางท่านที่ต้องการล็อก หรือให้ลักษณะของอยู่ทรงอาจจะเป็นการใส่มูสนะครับหรือเป็นเจลนะครับตลอดจนถึงใส่ตัวอาหารผมที่ดูแลหรือบำรุงลักษณะของเส้นผม อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับเป็นเทคนิค <coughs> เป็นการทำงานนะครับที่อ๊อดนำมาแพนหรือแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนะครับเพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษานะครับหรือเรียนรู้กันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ <coughs> กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจแล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่น่ารักเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับเดินหน้าก้าวต่อไป งานม้วนหลอดลอนหรือกึ่งของ cooling ตรงนี้เราสามารถที่จะใช้เป็นงาน อาจจะเป็นงานกึ่งของเจ้าสาวได้นะครับหรือเป็นงาน meeting งานสังสรรค์ หรืองานรับปริญญา ความหมายก็คือถ้าเป็นงานรับปริญญาก็คือรวบนะครับอาจจะใช้เป็นรวบไปอยู่ด้านหลังหรือด้านข้างนะครับหรือลักษณะของการพับหรือการติดกิ๊บนะครับส่วนเจ้าสาวเช่นเดียวกันนะครับเราอาจจะหวีป้านไปข้างหนึ่งนะครับแล้วก็พับแล้วก็เก็บด้านโซนด้านหน้านิดหนึ่งอันนี้ก็ใส่เครื่องประดับหรือเป็นดอกไม้นะครับหรือเป็นยิปโซนะครับหรือเป็นเครื่องประดับต่างๆ ตรงนี้ก็สามารถใช้ในงานเจ้าสาวนะครับครับเป็นเกร็ดความรู้ดีกว่านะครับ <coughs> เป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงานที่อ๊อดนำมาแพนหรือแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนี้นะครับศึกษาเรียนรู้นะครับหรือพัฒนาได้ฟรีนะครับ TikTok เพียงกันแอดเอกมครับ SOMJIT อ๊อดสมจิตหรืออ๊อด TikTok ตรงนี้ศึกษาเรียนรู้นะครับหรือพัฒนาได้ถึงช่อง TikTok อาจจะเป็นผมหญิงผมชายงานกล้าผมงานแต่งหน้าทุกรูปแบบที่อ๊อดแพน <coughs> หรือแชร์นะครับทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่อ๊อดประสบความสำเร็จก็คือเป็นแชมป์ผมสุภาพสตรีหรือเป็นแชมป์ผมหญิงแห่งประเทศไทย เป็นตัวแทนนะครับไปแข่งชิงแชมป์ผมโลกที่เวโรนาอิตาลีอ๊อดนำพานะครับเทคนิคการทำงานมาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday เพื่อนน้องหรือชาว FC ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กนะครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,800 กว่า EP ความหมายก็คือ 1,800 กว่าตอนนะครับ ไปเลือกวิชาที่ท่านชอบ อาจจะชอบผมหญิง ชอบผมชาย งานเกล้าผมงานแต่งหน้า ตลอดจนถึงงาน hairpiece หรืองาน hair show นะครับการเรียนรู้ในแขนงกึ่งลักษณะของวิชาชีพ ตรงนี้ท่านเลือกได้นะครับ บางท่านที่ชอบผมหญิง ชอบผมชาย งานเกล้าผม งานแต่งหน้า หรืองานเรียนรู้ในแขนงของสายงานแข่ง ที่ออสไปศึกษาเรียนรู้นะครับที่อังกฤษอเมริกา ฝรั่งเศส อิตาลี สามารถที่เอานำแนวทางหรือหลักการนะครับมาใช้ในลักษณะกึ่งของซาลอน หรือใช้ชีวิตประจำวันครับ ครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับ ตลอดจน4สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ช่อง TikTok ช่อง YouTube ช่องเรียวนะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถศึกษาหรือเรียนรู้ได้ <coughs> ส่วน YouTube นะครับก่อนเข้าไปพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนนะครับตัดผมทาง YouTube ศึกษานะครับหรือเรียนรู้นะครับหรือพัฒนาได้ฟรีทางช่อง YouTube ส่วนน้องใหม่นะครับมาแรงตรงนี้คือช่องเรียวโคโอเพนนะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับ <coughs> ให้เพื่อนให้น้องนะครับแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา content หรือ present กันในตรงช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีศักยภาพมีการทำงานมีสายงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present กันในตรงช่องเรียว ท่านอาจจะร้องรำทำเพลงเต้นหรือทำอาหาร หรือสายงานอื่นๆ ที่ท่านถนัด ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present กันได้ตรงช่องเรียว ตรงนี้ถือว่าเรามาแบ่งปัน หรือมาแชร์นะครับ หรือมาให้กันซึ่งกันและกันนะครับ ทางช่องเดียว ครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับ ตลอดจน 4 สายทางก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ หรือชาว FC ทุกท่านที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนนะครับตัดผม KTO by Academy กันอยู่ ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจออสนี่นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ แล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ออสและทีมงานเดินหน้าก้าวต่อไป อย่าลืมนะครับ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียว เปรียบเสมือนบ้านของท่านนะครับ คิดจะศึกษา คิดจะพัฒนานะครับ หรือแนวทางต่างๆ ท่านก็สามารถศึกษาหรือเรียนรู้กันได้ทางช่อง 4 ช่องทาง ครับผมและทีมงานก็กล่าวคำว่าสวัสดี อย่าลืมนะครับ ปีใหม่แล้วขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
หลังจากที่เรามีการหมักหรือดูแลหรือบำรุงลักษณะของเส้นผมในลักษณะของการผ่านเคมีนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของงานดัดงานย้อมนะครับ สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือจบงาน สิ่งดีที่สุดก็คือการที่เราต้องมีตัวบำรุงหรือตัวเสริมสร้าง หรือตัวกระชับนะครับ วันนี้ออสใช้เป็น hair mask นะครับ Head and Beauty and Serum Salon นะครับ อันนี้ก็คือการดูแลหรือการลักษณะของงานเคลือบ หรือลักษณะของเส้นผม เพื่อลักษณะประกายหรือเงาของเส้นผมจะได้ออกมาลักษณะของความชุ่มฉ่ำนะครับ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้ดีกว่านะครับ เป็นเทคนิคนะครับ เป็นการทำงานที่ออสนำมาแพนหรือแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว 4 ช่องทางนะครับ ศึกษา เรียนรู้นะครับหรือพัฒนาได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วย ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจแล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป จากงานที่เราดูแลหรือบำรุงลักษณะกึ่งของเซรั่ม oil เสร็จแล้วออสก็มา blow นะครับหรือมาได <coughs> หรือมาเป่าลักษณะของการเซตทรง การไดเราไดตั้งแต่โคนนะครับ แล้วค่อยใช้แปรงลูดลงมาถึงลักษณะของได้ปลายผมปลายลายชายแนวก่อนที่เราจะได <coughs> เรามีการใช้เสริมสร้างนะครับ หรือการฉีดกันร้อน หรือใส่ตัวบำรุงช่วยทับอีกทีหนึ่งอันนี้จะทำให้ลักษณะของครับเส้นผมมีลักษณะของความเงานะครับครับเป็นเกร็ดความรู้นะครับเป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่ออสที่ยังแพนหรือแชร์4ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียว TikTok เพียงท่านแอดเอกม SOMJIT ออสสมจิตนะครับหรือออส TikTok ตรงนี้ศึกษาเรียนรู้นะครับหรือพัฒนาได้ที่ช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ทุกๆวันออสงานข่าวสารแพนหรือแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ 1,800 กว่า EP ความหมายก็คือ 1,800 กว่าตอนไปเลือกวิชาที่ท่านชอบอาจจะชอบผมหญิงชอบผมชายงานกล้าผมงานแต่งหน้า ทุกรูปแบบที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube ก่อนเข้าไปพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนนะครับทำผมทางช่อง YouTube ส่วนน้องใหม่นะครับมาแรงคือทางช่องเดียว ตรงนี้เขา open นะครับ หรือเปิดกว้างเชิญชวนดีกว่านะครับ ไปเพื่อนให้น้องคะแนนของสายวิชาชีพ เข้ามา content หรือ present กันได้ทางช่องเดียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีศักยภาพมีการทำงานมีสายงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present กันได้ทางช่องเดียว ครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับ ตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนชาว FC ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนทำผม KTO by Academy กันอยู่ ส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับ เดินหน้าก้าวต่อไป งานต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคของงานเซตหรืองานจัดทรง ตลอดจนถึงงานคัดหรืองานตัดลักษณะของทรงผม ที่ออสมีการแผนและแชร์นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ